หากจะนึกถึงรองเท้าวิ่งที่สุดโต่งจริงๆของปีนี้นะครับผมต้องยกให้คู่นี้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ลองวิ่งหรือว่าจะเรียกว่า Full Review ก็ได้ครับรองของรองเท้าวิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะว่าสุดจริงๆสุดโต่งเรียกได้ว่าที่สุดแล้วอะของปีนี้นะครับนั่นก็คือ Adidas Adizero Prime X 3 Strung นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออวดเสื้อก่อน อ่านี่เป็นเสื้อแบบ third jersey นะครับเสื้อชุดเยือนเสื้อตัวที่สามของปีนี้นะครับของแมนแมนยูโคตรสวยอะ่ะคือมันย้อนยุคไงมันย้อนยุคไปเมื่อปี เก้าสิบห้าเนอะชุดที่ถ้าใครที่ติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานๆเนี่ยยุคคันโตนาที่กระโดดถีบกังฟูคิกอ่ะก็จะเป็นชุดนี้แหละแต่ชุดนั้นอ่ะเมื่อปี เก้าสิบห้าเนอะเมื่อย้อนไปสามสิบปีที่แล้วอ่ะใส่แล้วก็แพ้บ่อยๆ แพ้พอๆกับไอ้ชุดเทาที่เป็นชุดอาถรรพ์เลยอ่ะเออนอกเรื่องนะแต่เอาเป็นว่าสวยจริงๆสวยมากเนาะแฟนแมนยูก็ที่กำลังอยากดู Prime X สาม Strung นะถ้าเป็นแฟนทีมอื่นก็อดทนแป๊บหนึ่งนะอวดเสื้อก่อนนี่ ตาตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร trefoil เหรอเออเป็นตาโลโก้ Adidas แบบ original เท่ๆนะครับแล้วก็สีดำแถบเหลืองน้ำเงินหล่อมากอ่ะเดี๋ยวแฟนหงแฟนสิงห์แฟนปืนจะหนีไปซะก่อนมาเข้าเรื่องเลยนะครับคู่นี้ชอบมากเออชอบอะไรมันบ้างนะคู่นี้ผมได้ test มาเบ็ดเสร็จน่าจะมาสักห้าสิบกิโลแล้วนะครับลองไกลสุดก็คือสิบกิโลนะครับไม่ได้ลองมากกว่านั้นนะลองไกลสุดคือสิบกิโลนะครับก็คิดว่าพอจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับสรุปให้ฟังแล้วล่ะว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับความรู้สึกเป็นไงแต่บอกเลยว่าชอบจริงๆเนาะชอบจริงๆนะครับเอาล่ะเริ่มจากความมั่นคงความมั่นคงคู่นี้บอกเลยว่าสิบเต็มสิบเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มผมว่าใส่คู่นี้ก็ได้นะฮะผมจะนึกถึงอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Puma อะไรอ่ะโหจำชื่อรุ่นไม่ได้ Fast R Nitro เหรอที่มันเป็นแบบสุดๆอ่ะเออคู่นั้น feeling คล้ายๆกันเลยครับคือมั่นคงมากนะสังเกตว่าหน้าเท้ามันกว้างใหญ่ไพศาล กว้างมากช่วงกลางเท้าก็กว้างมากนะครับแล้วก็จุดที่มันลงพื้นเนี่ยมันมันเว้นแค่ตรงกลางนะครับแล้วมันไม่มีส่วนเว้าอะไรเลยด้วยนะเพราะนั้นเวลาวางเท้าเนี่ยมันวางได้เต็มพื้นมากนะครับวิ่งไปเนี่ยเหมือนแบบขับรถถังอ่ะเออคือนิ่งจริงๆลงแบบนิ่งมากนะครับไม่ว่าคุณจะวิ่งช้าวิ่งเร็วจะเดินจะอะไรเนี่ยบอกเลยว่า Prime X สาม Strung เนี่ยมั่นคงมั่นคงสุดๆนะครับมั่นคงแบบมั่นคงมั่นคงมั่นคงที่สุดเลยนะมาถึง feeling บ้าง Feeling การวิ่งเนี่ย เริ่มจากวิ่งช้าๆก่อนวิ่งช้าๆ feel มันก็จะเป็นแบบ ไหลๆนะครับ feel ไหลๆนะครับเราไม่ได้แบบเร่งรอบขาหรืออะไรเนี่ย feeling นะครับตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันกลิ้งแบบขั้นสุดเหมือนกันนะสังเกตว่าจุดโค้งที่ลงเท้ามันเนี่ยมันลงแล้วก็กลิ้งไปแบบมากๆเนาะเพราะนั้นเวลาวิ่งช้าๆเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบลงและกลิ้งไหลไปครับไปได้เพลินๆไปได้เพลินๆแต่วิ่งช้าๆเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าด้วยน้ำหนักถึงแม้มันจะเบาลงจากรุ่นเดิมนะเบาลงประมาณคู่นี้ไซส์เก้า ยู เอส อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบห้ากรัมไหมถ้าจำไม่ผิด ขอชั่งก่อน ประมาณสองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบ เออใช่ครับก็เบาลงจากรุ่นเดิมยี่สิบกว่ากรัมอ่ะแต่มันก็ยังถือว่าหนักนะก็ยังถือว่าค่อนข้างหนักแล้วก็มันจะแน่นๆอ่ะเออเพราะนั้นเวลาวิ่งช้าๆเนี่ยผมว่ามันไปได้ไปได้นะครับคำว่าช้าของผมก็คือแบบ pace เจ็ดครึ่ง pace แปดเนี่ยผมว่าไปได้แต่ว่าเป็น feel แบบตบแล้วก็เท้าก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆเนียนๆนะครับเพราะนั้นก็นี่เป็นในความรู้สึกแรกก่อนนะครับทีนี้พอเร่งความเร็วขึ้นมาพอเร่งความเร็วขึ้นมาต้องบอกกันเลยว่ามันตอบสนองได้ดีมากๆ <laughs> ตอบสนองได้ดีมากๆทวนสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นโฟมที่เป็น Lightstrike Pro ที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยนุ่มๆอยู่ใกล้ฝ่าเท้านะเพราะฉะนั้นมันจะนุ่มเด้งเป็นโฟมที่ feeling เดียวกับ Pro สี่อ่ะเออแล้วก็แทรกด้วยแผ่นคาร์บอนแบบเต็มผืนนี่แผ่นคาร์บอนยื่นมาถึงส้นด้วยนะแล้วก็มีตัวโฟมที่เป็นแบบ ตัวเนี้ยที่เป็นก้อนสีแดงๆอ่ะ Lightstrike Pro อีกชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนตัวเอาไว้กดเด้งนะครับแล้วก็มีแผ่นแท่งไม่ใช่แผ่นเป็นแท่ง Energy Rod อีกนะครับก่อนแปะด้วยโฟม Lightstrike Pro อีกชั้นหนึ่งนะเพราะนั้นใส่มาทุกอย่างเลยเวลาเราเร่งความเร็วปุ๊บเนี่ยมันเลยตอบสนองได้ดีแบบดีทันใจอ่ะเร่งขึ้นไปปุ๊บนี่มาเลยครับโดยเฉพาะลงแบบแถวๆตรงนี้นะลงแถวๆช่วงกลางเท้าเนี่ยจุดโค้งมันพอดีเนี่ยมันไปแบบกรึกกรึกกรึกเลยคือพุ่งมากเนาะวิ่งสนุกเลยเป็น feeling ที่วิ่งสนุกแล้วก็นิ่งมากนะครับนิ่งมาก feeling ผมรู้สึกว่านุ่มนุ่มฝ่าเท้าสบายฝ่าเท้าขึ้นเมื่อเทียบกับ Prime X สอง นะตัวนี้รู้สึกได้เลยว่าสัมผัสได้เลยว่าสบายฝ่าเท้ามากยิ่งขึ้นนะครับหมายถึงว่าตอนวิ่งนะมันจะรู้สึกนุ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นเวลาเร่งเร่งความเร็วเนี่ยมันขึ้นทันทีเลย กดปุ๊บก็แบบกรึบกรึบกรึบไปเลยนะครับยิ่งเร่งยิ่งมันยิ่งเร่งยิ่งเร็วยิ่งเร่งยิ่งสนุกนะครับ พออัดไปเยอะๆอัดความเร็วแบบหัวจะจัดเนี่ยโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าสุด เร่งสุดๆนะครับเวลาเราอยากสมมุติว่าวิ่งอยู่ pace เจ็ด pace หกครึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการเร่งไปที่ pace ห้า pace สี่ครึ่งเนี่ยตัวนี้ตอบสนองได้รวดเร็วแล้วก็ทันใจสุดๆนะครับเพียงแต่ว่าด้วยน้ำหนักมันด้วยแหละเออคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงไม่ได้แบบเป็นนักวิ่งเก่งๆหรือว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงมากเนี่ยก็อาจจะรู้สึกล้าได้ซึ่งผมจะไปพูดถึงเรื่องที่ชอบหรือไม่ชอบในท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าคู่นี้มาครบครับ เร่งดีตอบสนองดีคำว่าเร่งดีเนี่ยมาครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นความกลิ้งไหลที่แบบจัดๆกลิ้งไหลชนิดที่ผมว่าโปรสีสู้ไม่ได้อะเออ รวมไปถึงการเด้งส่งด้วยครับการเด้งส่งจากตัวแผ่นก็ดีนะครับแผ่นสองแผ่นอะแผ่นแบบคาร์บอนแข็งๆเต็มผืนนะครับแล้วก็ Energy Rod อีกเนี่ยเพราะนั้นมันผสานกันเลยผมมองว่าไอ้ตัวแผ่นแผ่นแผ่นที่เป็นแผ่นเรียบเนี่ยแผ่นเต็มผืนเนี่ยมันช่วยดีดเด้งครับขณะที่ Energy Rod เนี่ยมันช่วยแบบมีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นแท่ง Energy Rod ที่อยู่ใกล้พื้นนะครับมันก็เลยช่วยม้วนเท้ากลิ้งเท้าไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะนั้น คู่นี้คือสุดจริงๆ เหมาะกับอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะกับการวิ่ง tempo วิ่ง tempo ที่เราแบบต้องการความเร็วนิ่งๆคงที่เนี่ยผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ที่สุด ในรองเท้าปีนี้เลยก็ว่าได้ปีนี้รองเท้าวิ่งที่ผม test ที่ผมทดสอบมาเนี่ยผมยกให้ Adidas Prime X สาม Strung คู่เนี่ยเป็นรองเท้าที่วิ่ง tempo ดีที่สุดเลย tempo นะ tempo ดีมากนะครับวิ่ง tempo ผมเนี่ยถ้าเอาตามโจทย์โค้ช Garmin ก็วิ่งประมาณ pace หก หกครึ่งอย่างเงี้ยหกสองศูนย์อย่างเงี้ยคู่นี้คือแบบใช่เลย tempo ดีมาก tempo แบบยาวๆคำว่ายาว tempo ที่ผมวิ่งก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ สี่สิบนาทีหรือว่าห้าสิบนาทีอย่างเงี้ยคือแบบคู่นี้ตอบโจทย์จริงๆมันนิ่งจริงๆแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าเราใช้แรงน้อยอ่ะเพราะว่ารองเท้ามันตอบสนองได้เร็วแล้วก็ทันใจแรงด้วยแล้วมันนิ่งมากๆนะครับเพราะนั้นคู่นี้ถือว่าเป็นรองเท้า tempo ที่เหมาะสมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมลองมาในปีนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะ มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับเจ้า Prime X สาม Strung นะครับ อันดับแรกแน่นอน ช่องกูรูดูที่หน้าตา ผมชอบเพื่อนๆที่คอมเมนต์นะ ผมโพสต์ไว้เมื่อวานมั้ง เอ่อมีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์ว่าใส่ทำทรง <laughs> ผมก็เป็น ใส่ทำทรงแล้วมันหล่ออ่ะ เออดูดิ คือต้องยอมรับ Adidas อย่างหนึ่งเลยจริงๆนะครับ ยอมรับเขาเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการดีไซน์ออกแบบแล้วก็การ match หรือว่าจับคู่สีของเขาเนี่ยคือแบบหล่ออ่ะ รูปทรงก็หล่อดูดิ เออ ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะเพราะว่า พูดไปเยอะแล้วในคลิป unbox นะ เอาเป็นว่าหน้าตาดีใส่แล้วดูมีสกุลนะ ดูดีมีสกุลแล้วกันนะครับ ก็คือมันหล่อมาก ใส่แล้วเท่ ใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจใส่ทำทรงอ่ะ เออ พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อแรกนะครับ ข้อต่อมาก็คือ upper ครับ ผมชอบ upper Strung อ่ะ เนี่ยเห็นข่าวเห็นแวบๆที่ที่เขาแชร์เนาะของร้านอารีเนาะที่ผมเห็นล่าสุดก็คือ Ultra Boost Strung เออโหโคตรชอบเลย Upper Strung ดียังไง ดีตรงที่มันขึ้นเป็นรูปทรงดีครับ ใส่แล้วรู้สึกว่ามันมีทั้งความกระชับแล้วก็โปร่งสบาย งงไหมกระชับกับสบายมันกระชับกับโปร่งสบายมันควรควรจะแยกกันใช่ไหมแต่ Strung มันเป็นอย่างนั้นครับ คือตัว upper อ่ะมันถักขึ้นเป็นรูปทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันเลยทำให้ดูรู้สึกว่าเป็นโครงที่แบบไม่ได้แนบกับเรามาก แต่ว่ามันกลับกลายเป็น upper ที่เวลาวิ่งแล้วจริงๆเนี่ย มันให้ความกระชับเท้ารู้สึกว่ามั่นใจเท้าไม่ได้เคลื่อนขยับอะครับ แต่สบาย เออ งงไหมที่สำคัญคือระบายอากาศก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีขึ้นมากกว่ารุ่น สอง ด้วยนะ เพราะนั้น upper ถือว่าเป็น upper ที่ผมว่านวัตกรรมของทาง Adidas เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะ ข้อต่อไปที่พูดไปแล้วนะครับ ตอนความรู้สึกก็คือเรื่องความมั่นคง นี่เป็นรองเท้าผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเดีย super trainer เหรอ หรือจะเรียกว่า hyper shoes หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรองเท้าที่แบบรองเท้า top top คู่หนึ่งแล้วกันที่มันมั่นคง เพราะว่า super shoes เนี่ยโดยปกตินะครับส่วนมากแล้วเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อคนเท้าล้มเท้าแบนอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีอาการแบบยุบยับบ้าง ถ้ารุ่นไหนโฟมนุ่มๆ หรือว่าเท้าบิดหรืออะไรบ้าง เพราะว่ามันต้องเน้นซิ่ง ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อวางเท้าแช่เท้าชิวๆเพชรเจ็ดเพชรแปดอ่ะ ส่วนใหญ่รองเท้ารุ่น top ๆจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ Prime X สาม Strung เนี่ย มั่นคง ลงเท้านี่คือแบบตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะ เออ มั่นคงมากนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคู่นี้นะครับ คนเท้าล้มใส่ได้ยกเว้นขอดอกจันไปนิดนึงนะครับ ด้วยความสูงที่มันมีความสูงเนี่ยถึง ห้าสิบ เซนเอ้ย สูงเกิน ห้าสิบ เซน ห้าสิบ มิลนะครับ ด้านส้น ห้าสิบ ด้านหน้า สามสิบสาม ดอกเจ็ด เพราะนั้นถ้าเป็นคนที่แบบไม่เคยวิ่งรองเท้าสูงๆ หรือว่าเป็นนักวิ่งมือใหม่เนี่ย ผมว่าอาจจะต้องระวังเฉยๆ ระวังเรื่องความสูงครับ แต่ถ้าคนเคยวิ่งอยู่แล้วรองเท้าสูงๆ หรืออะไรอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหา เพราะว่ามันวางเท้าได้เต็มและนิ่งมากๆนะครับ ก็เป็นดอกจันระวังไว้นิดนึงแล้วกัน อาจจะระวังเรื่องความสูง แต่ผมไม่มีปัญหา รู้สึกว่ามั่นคงมากจริงๆนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่อง ภาพรวมเลยแล้วกัน ภาพรวมของประสิทธิภาพของมันอ่ะ นี่เป็นรองเท้าที่แบบมาครบทั้งกลิ้ง ทั้งเด้ง ทั้งไหล ทั้งแบบเด้งคือโคตรเด้งเลย เด้งคือแบบยิ่งยิ่งกระทืบเท้ายิ่งแบบเติมความเร็วอ่ะ คู่นี้ยิ่งตอบสนองได้ดีครับ คือแบบโหเด้งแบบเป็นสปริงแล้วไม่ได้เด้งขึ้นอย่างนี้เว้ย มันเด้งอย่างนี้จริงๆ การดีไซน์หรือว่าการออกแบบของเขาเนี่ย มันทำให้รองมันทำให้คนวิ่งเนี่ยผู้วิ่งเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าจริงๆครับ มันทำให้ผู้วิ่งส่งตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็ว รองเท้าหลายๆรุ่นเนี่ยมันบังคับให้เราต้องลีนตัวหน่อย เพราะว่ามันอาจจะเด้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เด้งสูงๆหรือว่าเด้งอยู่อย่างเงี้ย แต่ Prime X สาม เนี่ยมันไปอย่างนี้แล้วก็เด้งส่งไปอย่างนี้จริงๆครับ มันไปอย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะนั้นประสิทธิภาพรวมทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นรองเท้าที่ ส่งตัวของนักวิ่งเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า ทะยานไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามมันมาครบครับ ทั้งกลิ้งไปข้างหน้า ทั้งเด้งเท้าส่งเท้าไปข้างหน้าคือมาครบจริงๆนะครับ เพราะนั้นคู่นี้คือสุดอะ สุดจริงๆ มันสมควรจะสุดอะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใส่มาเต็มเลย เพราะนั้นนี่คือสุดยอดนวัตกรรมของปีนี้อีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับเจ้า Prime X สาม Strung นะครับ เรียกได้ว่าสุด คู่นี้คือสุดนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องพื้นอะ พื้นยางที่เป็น Light Traction นะครับ แล้วก็มี Continental มาด้วยนะ ก็พูดสั้นๆหน่อยแล้วกันว่านี่คือพื้นยางรองเท้าที่ดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ทั้งในเรื่องการยึดเกาะถนน traction ดีครับ ไม่มีปัญหาเลยเกาะดี พื้นสภาพไหนเอาอยู่หมดนะครับ แล้วก็เรื่องความทนทานผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบเหรอ พูดรวมไปแล้วอะในเรื่องประสิทธิภาพผมว่าคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเอาความแรง ความเร็ว ความแบบ aggressive เนี่ยคู่นี้ไม่แพ้ใครเลยนะ คือมาครบกดนี่มาเป็นสปริงอะวิ่งแล้วดังกรึบกรึบอะ <laughs> มันเป็นสปริงกรึบกรึบจริงๆนะ เวลาวิ่งแล้วรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงด้วยซ้ำว่ามันกรึบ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 คือเป็นเสียงที่แบบเสียงที่แบบโฟมกดลงไปกับพื้น แล้วก็เป็นตัวสปริงเด้งขึ้นมา เป็นเหมือนเป็นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ยุบตัว แล้วมันก็เด้งแบบกรึบกรึบกรึบคือ เรียกได้ว่าความแรงไม่แพ้ใครเลย ยกเว้นมันหนักแค่นั้นเอง มันหนักที่แบบหนักที่ไม่ ถ้าถ้ามันจะแพ้ super shoe รุ่นอื่นเนี่ยก็คือเรื่องน้ำหนัก super shoe รุ่นอื่นโอเค มันนุ่มมันเด้ง มันแรงอาจจะ ผมว่าไม่เท่าคู่เนี่ยหรือว่าพอๆกับคู่เนี่ยแต่มันก็จะเบาไงหลายๆรุ่นนะผมไม่ไม่ได้เปรียบเทียบกับรุ่นไหนนะ super shoe หลายๆรุ่นมันมีน้ำหนักเบาเพราะนั้นเวลาวิ่งยาวๆระยะทางไกลๆเนี่ยมันก็เหมาะสมมันก็วิ่งได้นานหน่อย แต่คู่เนี่ยผมว่าแรงกว่า super shoe หลายๆรุ่นเลย บอกตรงๆ เพียงแต่ว่าพอมันมีน้ำหนักเยอะมันอัดทุกอย่างใส่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยแพ้เรื่องน้ำหนักแพ้เรื่อง ไปไกลๆแล้วผมรู้สึกว่ามันล้ามันเหนื่อยแค่นั้นเอง ซึ่งจะพูดในหัวข้อต่อไปก็คือ สิ่งที่ผมไม่ชอบหรือว่าตั้งข้อสังเกตกับรองเท้าคู่นี้แล้วกัน มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตหรือว่าผมไม่ชอบแล้วกันเอออันดับแรกเลยขอพูดเรื่องราคาแล้วกันครับ เนาะคู่นี้ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ คือเข้าใจแหละ เข้าใจว่า Prime X ก็ราคานี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าก็ต้องพูดนิดนึงแล้วกันครับ ยุคสมัยนี้ ราคามันก็ไปอย่างนี้หลายๆรุ่นแล้วนะ เออ ถ้าถ้าเราจะพูดเรื่องราคาผมก็ต้องพูดทุกคู่แหละ ที่มันราคาแรงๆอ่ะ แต่ไม่พูดก็ไม่ได้ครับ ราคามันก็แรงอ่ะ เออ ราคามันเกือบหมื่นเนาะหมื่นทอนหกร้อยแต่ว่านั่นแหละ แพง <laughs> แพงแพงไปนิดนึงนะครับ แต่โอเค เออ ในฐานะที่เป็น Prime X สาม แล้วก็เออนวัตกรรมของตัวแบรนด์เองหรือว่าอะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็ อ่ะก็จัดแล้วอะเออแต่ว่ามันก็แรงไปนิดนึงแล้วกัน พูดแค่นี้แล้วกัน ราคามันค่อนข้างแพงนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปก็คือพูดเรื่องน้ำหนักแล้วกันนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะเบาลงนะครับ เบาลงกว่าเดิม ยี่สิบ กว่ากรัมอ่ะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กว่าพูดง่ายๆไม่ถึง สามร้อย แล้ว แต่เวลาวิ่งเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบมีเป็นรองเท้าที่แบบอัด อัดเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มามากมายเนี่ยคือเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้ทำความเร็วอยู่แล้วล่ะ พอใช้ทำความเร็วแต่มีน้ำหนักปุ๊บเนี่ย เวลาวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งแค่แบบ สมมุติ สี่สิบห้า นาทีไม่เกินนี้นะ วิ่งแค่ประมาณสัก สี่สิบ ครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าวิ่ง สิบเค วิ่งสิบกิโลคู่นี้ที่ผมไปลองก็วิ่งประมาณชั่วโมงกว่าเออชั่วโมงแบบชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงคือพูดง่ายๆว่าเกือบ pace เจ็ดเนาะ pace หกปลายๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพอปลายปลายทางเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันหนักแล้วเริ่มรู้สึกว่าฉันหมดแรงที่จะกระทืบเธอแล้วอะเออเพราะนั้นเรื่องน้ำหนักก็มีผลสำหรับคนที่แบบวิ่งไม่ได้แข็งแรงวิ่งแบบผมเนี่ยวิ่งช้าๆเนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักยังไงก็มีผลครับโดยเฉพาะที่เป็นรองเท้าซิ่งๆนะเออถ้าเป็นรองเท้า support ที่มันนุ่มสบายที่เราเอาไว้วิ่ง recovery วิ่ง easy หรือว่า long run เนี่ยผมว่าโอเคอยู่แต่พอเป็นรองเท้าที่มันมีความ aggressive มีความดุๆอย่างเงี้ยแล้วน้ำหนักสองร้อยปลายๆอ่ะผมรู้สึกว่ายังไงน้ำหนักก็มีผลต่อการวิ่งในระยะยาวนั่นเองนะ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกต เออคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า super shoe หลายๆรุ่นเท้าความก่อน super shoe หลายๆรุ่นเนี่ยผมมีอาการแบบสะท้านฝ่าเท้าพูดง่ายๆว่าเจ็บฝ่าเท้าเจ็บระบมอะไรจากแผ่นคาร์บอนหรืออะไรก็ตามนะครับแต่คู่นี้บอกเลยว่าไม่เจ็บฝ่าเท้านะไม่ระบมแต่แบบเมื่อย <laughs> ล้าคือด้วยความที่มันหนักอ่ะมันหนักจริงครับมันเป็นรองเท้าที่มันเหมือน มันเหมือนแบบว่าเราถูกรั้งไว้ใน upper อ่ะเหมือน upper เนี่ยมันถูกล็อกเท้าเราไว้นะครับแต่มันมีน้ำหนักแล้วมันก็มีแรงเด้งแรงถีบเยอะๆครับพอวิ่งไปนานๆเนี่ยวิ่งไประยะหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าผมล้าๆเมื่อยเท้าเมื่อยข้อเท้าแบบรู้สึกว่าหลังวิ่งไม่ค่อยสบายเท้าพูดง่ายๆนะครับเนื่องจากน้ำหนักด้วยแล้วก็ความอัดแรงของตัวแผ่นสองแผ่นของเขาด้วยเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบเป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วมันดุดันอะวิ่งดุดันแล้วก็หลังจากวิ่งก็รู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยล้าเมื่อยขานะแต่ว่าไม่เจออาการระบมหรือว่าเจ็บฝ่าเท้านะแต่ว่าเมื่อยเมื่อยข้อเท้าเมื่อยเท้าเมื่อยหลังเท้าแบบรู้สึกว่าต้องยืดเยอะๆต้องแบบรีแลกซ์พูดง่ายๆว่าไม่สามารถใส่คู่นี้วิ่งต่อเนื่องได้สองวันอ่ะพูดง่ายๆว่าวันนี้ใส่ Prime X สาม พรุ่งนี้ผมต้องพักอ่ะต้องใส่คู่อื่น Recovery อ่ะก็นี่เป็นอีกเรื่องนึงนะครับก็น่าจะมาจากตัวแผ่นหลายๆอย่างนะครับแล้วก็น้ำหนักด้วยนั่นเองนะ ที่เหลือไม่น่ามีอะไรละหลักๆที่เจอก็คือ ก็เรื่องราคา <laughs> เจอเจอทุกคนอีกเรื่องนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่ผมว่ามันหนักแล้วก็มันแน่นความว่าแน่นคือพอมันหนักปุ๊บมีแผ่นเยอะๆเนี่ยวิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันล้าฝ่าเอ่อเท้าหรือว่าข้อเท้าฝ่าเท้าอะไรฝ่าเท้าไม่เจ็บนะแต่ว่าข้อเท้าหลังเท้าอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยเออนี่ก็เป็นสองข้อแค่นั้นเองนะครับสรุปนิดนึงแล้วกันคู่นี้ในมุมผมเหมาะกับใครมือใหม่ผมว่าไม่เหมาะ ไม่เหมาะเพราะอะไรไม่เหมาะเพราะความสูงหนึ่งละสูงห้าสิบมิลเนี่ยสูงห้าเซนนะครับกับอีกข้อหนึ่งก็คือความที่มันแบบเด้งดีดแรงเกินไปนะครับมือใหม่ต่อให้แบบ จะเอามาใส่หล่อๆก็ก็ได้นะถ้ามีตังนะถ้ามีตังผมว่าก็ไม่เดือดร้อนใครเนาะถ้าตังตัวเองไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมอะไรมาเนี่ยผมว่าก็ก็ได้แหละแต่ถามว่ามันเหมาะกับการเอามาวิ่งไหมคนที่ไม่เคยวิ่งหรือว่าคนที่ยังวิ่งไม่เก่งวิ่งไม่เร็วนะแบบไม่ได้มีประสบการณ์วิ่งเยอะเนี่ยผมว่า คู่อื่นดีกว่า เพราะว่ามันหนักมันแรงมันดุจริง ใครที่วิ่งแบบขนาดผมวิ่งมาประมาณหนึ่งก็ไม่ได้บอกว่าวิ่งเก่งนะ วิ่งมาแล้วประมาณหนึ่งอ่ะวิ่งมาเยอะพอสมควรเนี่ย ผมยังรู้สึกเมื่อยเหนื่อยล้ากับรองเท้าคู่นี้เลย แต่ถ้าคนที่แบบเพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ ๆ ผมก็เลยคิดว่าคู่นี้มันอาจจะทำให้คุณเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บได้นะครับ ก็คิดว่าไม่เหมาะ เหมาะกับใคร เหมาะกับการ tempo พูดไปแล้วก็ย้ำอีกทีครับ คู่นี้ tempo สำหรับผมนะ tempo อย่างเดียวเลย เอ่อเอาไปแข่งได้ไหมก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกว่าวิ่งแบบผมวิ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วอะเพราะนั้นเต็มที่ก็อาจจะ สิบ กิโล ถ้าไป half ก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยแต่คิดว่าอย่าง Puma Fast R Nitro ผมเนี่ยก็เอาไป half มาแล้วนะ ผมคิดว่าคู่นี้ผมผมว่าน่าจะโอเคกว่า เพราะเบากว่าแล้วก็เด้งแรงไม่แพ้ Fast R Nitro เลยนะครับ เพราะนั้นไป half ก็ได้ แต่ถ้าจะไป full เหนื่อยหน่อย หรือจะซ้อม long run เนี่ยผมคิดว่ามันก็หนักแล้วก็เป็นภาระขาจนเกินไปนะครับ เพราะนั้นโจทย์คู่นี้สำหรับผม tempo เหมาะที่สุด ยกเว้นคุณเป็นคนวิ่งเก่งวิ่งเร็ว แข็งแรงอยู่แล้วแบบวิ่ง pace สาม pace สี่ pace ห้าอย่างเงี้ยเป็นขนมอ่ะคู่นี้จะเอามา long run ก็ได้ ซ้อมวิ่งยาวๆ long run ผมว่าก็เหมาะเพราะว่ามันช่วยลดแรงเราได้จริงๆนะครับ แค่มันหนักเออมันมันเด้งแรงจริงนะครับ เพราะนั้นคู่นี้สำหรับผมคือ โจทย์เดียวที่ตอบโจทย์ของผมคือ tempo ครับ คู่นี้ tempo โคตรดี ดีที่สุดในปีนี้เลยที่ลองมาน่าจะสัก ปีนี้น่าจะแบบสี่สิบคู่แล้วมั้งปีนี้น่าจะสามสิบสี่สิบคู่แล้วอะเออผมคิดว่าคู่นี้คือตอบโจทย์เรื่อง tempo ที่สุดและที่สำคัญคือมันหล่อ มันหล่อจริงๆยังอยากเอาไปลงงานสักงานเลย แต่รู้สึกว่าวิ่งสิบกิโลมีเหนื่อยอะเออแต่น่าจะมันอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นภาพรวมแล้วกันภาพสรุปของ Adidas Prime X สาม Strung ผมยกให้คู่นี้เป็นหนึ่งในรองเท้าที่แบบอวดนวัตกรรม แล้วก็ aggressive ดุดันซิ่งที่สุดแห่งปีนี้อีกคู่หนึ่งเลยครับ กับเจ้า Prime X สาม Strung นั่นเองนะ เออ ชอบ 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 ชอบก็เลยเอามาเล่าให้ฟังยาวละ ไปแล้วกันครับ ก็ฝาก Subscribe ติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปกับเสื้อสวยๆ จาก Manchester United ปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเชียร์นะครับ ปีนี้หวังว่าจะดีขึ้นมากกว่าอันดับ สิบห้า ปีที่แล้วนะ แฟนผีสู้ๆ ผมก็จะสู้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. And the red go marching on. Pop, pop.